โอเคกลับมาแล้ว ต่อจากครั้งที่แล้วใช่ไหมที่เราคุยกับ Kaeya แล้วมาที่ประตูวิหาร เหมือนเป็น dungeon ใช่ไหม โอเคกดท้าทายเดี่ยวเลย ทีมแนะนำคือเลเวล5เริ่มท้าทาย ไม่ต้องคิดมาก น่าจะไม่ยากนะ dungeon นี้ มามี Kaeya ยืนรออยู่
Let me show you how the Knights of Favonius conquer our
งั้นจะแสดงวิธีการ ต่อสู้เฮ้ย Kaeya จะมาแบกเราเหรอ อ๋อไม่ใช่ เฮ้ยได้ทดลองใช้เลย ได้มาทดลองใช้ Kaeya เปิดประตูอะไรสักอย่าง มีมอนด้วย ต้องสู้อีกแล้วใช่ไหม
If I'm not mistaken, the end of the temple should be up there.
ไปเลย
Wait.
หากมีแหล่งน้ำอยู่ใกล้ๆแล้วมอนติดสถานะ เราจะสามารถแช่แข็งได้
How do you know?
โอเค ลองดู skill E ใช่ไหมแช่แข็งเลย
<laughs> Experience. The kind of experience you get after years of dealing with things like this.
นี่จริงด้วยแข็ง โป๊ก แต่ว่า ถ้าเป็นมอนปกติจะแช่ไม่ได้ใช่ไหมต้องเป็นมอนที่มีน้ำอยู่บนหัว
Unless I'm mistaken,
ไม่มีอะไรใช่ไหม
you don't seem to have a vision.
ไม่มีอะไรให้เก็บเนาะ
So how exactly is it that you're able to channel elemental energy?
ถ้างั้นก็ ไปต่อกัน เลย นี่มี ประตูนี่ครับประตูนี้เหมือนเป็นจุด save ใช่ปะ
It was a very strange occurrence.
น่าจะเป็นจุด save นะ เฮ้ยไฟ อ๋อ ถ้าเราใช้ skill ของ Kaeya เราจะสามารถทำให้นี่หยุดทำงานโคตรหล่อเท่ แต่เกมมีอันนี้มาให้ทดลองเราต้องมันจะต้องมีให้ใช้ Kaeya เยอะอยู่ใช่ไหม
Freeze!
เพราะเขาเอามาให้ทดลอง แช่แข็งฟุบฟุบฟัน เป็นดาบ เป็นดาบเล็กเหมือนนักเดินทางเราเลย ชุบลองยิงดูซิเอาไฟยิงไฟมันจะดับไหม <laughs> ยิงไม่เข้า แล้วเกมมี Kaeya มาให้เราไม่ทำ เราจะกางโล่แล้วไปเลย
Leave it all to me.
กางโล่แบบคมๆ
Ah, finally, we're here.
อ๋อคือถ้ามีกระแสลม ขึ้นไปอย่างนี้
Seems the path ends here.
เราจะ กด บินแล้วก็บินขึ้น
Let's use the wind currents to fly up.
ไปได้ใช่ไหมถ้ามีกระแสลมพัด บินขึ้นไปเลยโหโคตรไวอย่างกับลิฟต์ มาแล้วมาแล้วเปิดประตูเลย นี่ฟันลงมาอย่างหล่อเท่ ไปต่อกันเลย มา กางโล่ก่อน
Steady as stone.
โอเค เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ยอย่ามี cutscene นะเดี๋ยวโล่หมด <laughs> เดี๋ยวโล่หมด เดี๋ยวโล่หมด เรียบร้อย นี่วางตุ๊กตาระเบิดไป ยิงรัวๆโหโคตรอลังการ
Windblade, water! We can use this to put out fire.
โอ้ย ตุ๊กตายังไม่ระเบิดอีก ช่วยอะไรวะตุ๊กตา
Good idea. That's some keen observation.
มันระเบิดช้ามากเลยตุ๊กตา
We should get Jean to give you a title and make you a knight.
โอเค เฮ้ยตรงนี้มีหนามด้วยไปไงอะ เคยะมาน่าจะช่วยอะไรได้ อ๋อ skill มันทำให้พื้นแข็งเป็นน้ำแข็งได้เหรอ ก็เดินแบบหล่อเท่อย่างนี้เลย เฮ้ยมีกล่อง
Speaking of, did you know?
เก็บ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  เก็บ
Was once one of the four winds.
ชึบ นี่เอียงแบบ
I'm not aware of the exact details.
หล่อเท่วิ่งไปเลย
If you're interested, you can ask the acting Grand Master about it.
ประตูเปิดแล้ว ตอนนี้ dungeon กำลังแบบน่าตื่นเต้นเลย ไปกันต่อ นี่ใช่ไหมห้องสุดท้าย ทำลายไอ้นี่เสร็จก็จบละ
Is using to gain its power?
Seems probable.
จัดการ
Let's deal with it.
cutscene เคยะมาปรบมือ
You are, to my surprise, a well-trained knight.
เฮ้ยทำไมเค ยะนี่มันปรบได้บท
The battles you just fought were sights to behold.
ได้บทปรบมือโคตรบ่อยนี่พูดเกินไปแล้วอวย
I see you already have the knightly virtue of modesty.
โอเค
Stories of your heroic deeds to save Mondstadt from destruction shall be known throughout the city.
แล้วเราจะ ได้เคยะ ตอนไหนอยากได้เอามา ใช้จริง
Please do visit me at our headquarters when you have the time.
เมื่อกี้เขาให้ทดลอง ใช้ใช่ไหม
I also know a lovely tavern. Quite rewarding,
อ่ะ
no?
We've seized another temple from Stormterror's grasp.
ไพ มอน
I can take care of the rest here. You go take care of other things while I'm at it.
ก็ ตอนนี้ไม่มีอะไรมาก โอเค เราไปก่อนละกัน เฮ้ย อะไร
There's no way Hilichurls organized an ambush like this themselves.
ยังเหลือมอนอีกเหรอ
Not with their limited mental capacity.
เฮ้ย อะไรอะน่ากลัว เหมือนเป็น ผีเลยอะ
Thus you were behind this.
มันเหมือนผีเลย ตอนนี้ดูใจจดใจจ่อสู้ไหวเปล่าเนี่ย เราก็ไปแล้ว ปุ๊บตัวอะไรอะไม่ใช่ตัวคนหมู่บ้านเดียวกันใช่ไหมเนี่ย มาจากมอนสแตทโอ้ใช้ดาบใหญ่โคตรเท่อะอยากได้อะ <laughs> โคตรเท่
Knights of Favonius, always so inefficient.
ปรบมือป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ
Agree to disagree, but your involvement in this just made things a whole lot more interesting.
โอ เค ฟังมันพูดไป มา อันนี้เสร็จ dungeon แล้วใช่ไหม ถ้าจะได้ตัวอะไร อ๋อ ได้เคยะ
Kaeya, Knight of Favonius,
นึกว่าจะได้ไอพี่
please allow me to join you on your journey.
ไฟตรงนั้นอะ <laughs> โอเค ได้เคยะ คือถ้าเราได้เคยะมาแล้ว แปลว่าตัวละครเราเกินแล้วดิ มันเก็บได้4ตัวใช่ปะเท่าที่รู้มาเก็บได้4ตัว ถ้าอย่างนั้น เอาหนิงกวงออกแล้วกัน หนิงกวงออกเลย
This will be interesting.
เพราะว่าหนิงกวงน่าจะไม่ค่อยได้ใช้ มา เตรียมตัวพร้อมออกเดินทาง เขาบอกว่า ไปที่เดี๋ยวมาดูก่อนว่ามันมีเครื่องหมายตกใจอะไร เคยะนี่เพิ่มเลเวลเลยไหม มาดูแอมเบอร์ก่อน แอมเบอร์ไม่มีอะไรเลย เอาเคยะเพิ่มเลเวลก่อนไหม ไม่เอาดีกว่าของยังน้อยอยู่ มาเตรียมตัวออกเดินทาง เขาบอกว่าไปพบกับ Lisa ที่หน้าประตูวิหาร <laughs> Lisa แบ็คพิงค์ มาออกเดินทางเก็บดอกไม้กัน ออกเดินทาง โอ้ตรงนั้น มืดดิ เราต้องเปิด map ก่อนดิ เห็นถ้าเราไป ที่เสาใหญ่อ่ะมันจะทำให้เรา เปิด map ได้ไปที่เสาใหญ่มันจะมีเสา teleport ใหญ่กับเสา teleport เล็กใช่ไหม เนี่ยตรงนั้นสีแดงๆเก็บกล่องก่อน ฟึบนี่ชอบ skill ตีกลางอากาศมากเลยมันโคตรเท่ ได้ ดาบใหญ่มาด้วย
Is this an answer from this world?
แต่ไม่น่าดี บิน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  เฮ้อเก็บดอกไม้ก่อน <laughs> บินเลย ไปออกเดินทาง ตรงนี้มีอะไรไหม เราต้องไปเปิดแมปด้วยเสาใหญ่ตรงนั้นก่อนใช่ปะ ถึงจะ ไปที่สีเหลืองง่าย ไป Energy หมดอีกแล้ว Energy หมดบ่อยเหลือเกิน ตุ้มตะระดุมตุ้มตุ้ม โอเค รีบวิ่งเข้าไปเลยดีกว่ารีบพุ่งไปรัวๆมาถึงแล้ว
It's a statue of the
เอ้ย เสาพูดได้ไม่ใช่
Seven!
<laughs> ไพมอน พูด
Let's make an offering and see if the gods respond.
เราต้องมาบูชา เสา ใช่ปะ มากดคุย เสาพูดได้ <laughs> อ๋อนี่ไงมันจะมาเปิดทางนี่โอ้ นี่ไงเปิดแมปแล้ว โอเคเฮ้ยตรงนี้มีรูปปั้นข้างบนด้วย เหมือนรูปปั้นที่เรามารับพลังตอนแรกเลยอันเดียวกันปะ เฮ้ยเหมือนเราถวายของ ช่วยอะไรวะ น่าจะช่วยเรื่อง energy ใช่ปะ งั้นก็เฮ้ยตรงนั้นมี จุด
Can you feel the blessings of the Seven?
ก็คือเมื่อกี้เห็นจุดขาวๆในแผนที่ ก็เลยเดินมาดู ตรงนี้เหมือนเป็นเหมือนซากปรักผักพังอะไรสักอย่าง เก็บดอกไม้ก่อน ไป ออก ปีนเลย ฟุบโดด เพื่อมันจะหนี มันจะหนีไปไหน รอด้วย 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 อ๋อ มันอยู่ที่ อะไรอ่ะ อ๋อ มันเป็นอยู่ที่แท่นอะไรสักอย่าง แล้วก็เราได้กล่อง
Is this an answer from this world?
ไอตัวนี้มันจะพาเราไปหากล่องเหรอ อ๋อ เราได้ไพมอนเจมใหม่แล้ว เอาไปทำอะไรวะ สรุป ได้มาตั้งนานแล้ว เฮ้ย ไอ้นี่ หวานเจี๊ยบเลย แช่แข็งดิ นี่ ยิงรัวๆ ตีธรรมดา ปุ๊บ กลาง โลก
Leave it all to me.
2 3 หมุน นี่ โอเค ได้กล่อง
A little dusty.
ในกล่องไม่ค่อยมีอะไรเลย
Best give it a spring cleaning.
งั้นเราก็ออกเดินทางกันต่อเลย เฮ้ย ตรงนั้นมีอะไรอีก <laughs> ไอ้ตรงนั้นมีไอ้นี่อีกแล้วอ่ะ มันคือเขาเรียกว่าอะไร ที่ตัวที่มันจะพาเราไปหากล่อง โอเค เราต้องขึ้นไปใช่ไหม ก็ไป เฮ้ย ทำไมเสามันสูงยังอ่ะ เฮ้ย เกือบไม่รอด โดดอีกรอบ เกือบไม่รอดแล้วไง เราต้องโดดแบบแม่นยำ ฟึบ นี่โดดลงมา ชืบหล่อเท่ อ้าว เราไม่ได้พาไปหากล่องอ่ะ เราเก็บมันได้เหรอ โอ้ ตรงนั้นมีแหล่งหินด้วย ก็คือตอนนี้ตัดมา ตรงแถวแถว ก็คือตอนหลังจากเมื่อกี้ที่เราไปเจอแหล่งหินใช่ไหม เมื่อกี้ไปขุดหินไปแล้วนะ แต่ไม่ได้อัดคลิป โอเค มีกระแสลมพัดขึ้นมาแล้ว เฮ้ย มีไอ้นี่อีกอะ เก็บมาก่อน เก็บมาก่อน ฟุบ ต้องแม่น ฟุบ โดนไปเลย ฟุย ปีกัง ปีกัง ปี เกือบไม่รอด <laughs> ไปต่อเลย เฮ้ย นี่เสาอะไรอะ มันเป็นเสาที่เราต้องใช้ธาตุไฟจุดตอนนั้นเลย แต่สัญลักษณ์มันคนละอย่างกันอะ ลองใช้ธาตุน้ำแข็งดูอาจจะเป็นธาตุน้ำแข็ง ไม่ได้ <laughs> ไม่นะ ธาตุอะไรอะ สีม่วงมันจะเป็นธาตุไฟฟ้าปะ ใช่ใช่ แล้ว Lisa นี่เราจะได้ตัวมันด้วยปะ จะได้ คลิปนี้จะได้2ตัวเลย ตีมอนไปก่อน ตีมอนอย่างดูเดือด เอาตุ๊กตาไป ตุ๊กตานี่ยังไม่เคยใช้ประโยชน์มันได้สักครั้งเดียวเลย ระเบิดเร็ว ระเบิด ระเบิดดิเฮ้ย
Time to clean up.
ตุ๊กตาระเบิด เออ ว่าจะระเบิด 1 2 3 1 2 3 เอามา ยิงธาตุลมปุงปุงปุง เอาอันติไปกิน
Prepare to be blown away!
เข้าไป กลางโล่ สามกลางโล่ นี่ตกผลึก
I must leave no stone unturned.
เลย ยังไม่รู้นะว่าผสมธาตุยังไงอะไรได้บ้าง เน้นมั่วไปก่อนตอนนี้ เน้นมั่ว
Cool it!
โอเค สลามตายละ สลามตาย สรุปเสานี้เราก็ยังทำอะไรกับมันไม่ได้ใช่ไหม ต้องได้ตัวธาตุไฟฟ้ามาก่อน บิน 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 โหร่อนมาเกือบไม่ทัน เกือบไม่ได้ อันนี้ไงนั่นใช่ Lisa ปะหุย เดี๋ยวก่อน เห็นหมูป่ากับในตัวไฟฟ้า เราล่าหมูป่าได้ปะ ฟุ๊บ เฮ้ย หมูป่าเราล่าได้ด้วย เก็บก่อนเลย เมื่อกี้เห็นได้2อันทำไมเก็บได้อันเดียว โดด ฟึบ โดด ฟึบ ไม่ได้ ไม่ถึง โดด เราจะเก็บได้ มา เก็บเห็ดด้วย เอ๊ะ ผิดทางปะ ทางไหนวะ อ๋อ ทางนี้ เฮ้ย หลงทางเฉยเลย มาคุยกับ Lisa แบ็คพิงค์
Hey, cutie. You're going to help me out too? Don't hesitate to come to me if you need anything.
เรา ต้องลง dungeon อีกปะเนี่ย โอเค คุณเป็นผู้รับผิดชอบห้องสมุดอย่างนั้นเหรอ
Good question.
เป็นคำถามที่ไม่เลว
Basically, things other than that which require.
เราไม่ใช่คน เลวเนาะ
So, what does that leave?
โอเค อ่ะ Lisa นำทางเราไปตรงนั้นอะโอเค เรากำลังจะเข้า dungeon แล้วใช่ไหม วันนี้ลง dungeon 2รอบเลย เอาละ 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 มาเปลี่ยนตัว เอ้ย ไม่เปลี่ยน โทษที ไม่ต้องเปลี่ยน เฮ้ย แต่ว่า เฮ้ย ไอ Kaeya เราเลเวล1เองไม่ใช่หรอ Kaeya เลเวล1อาจจะมันเป็นตัวโจมตีที่ทำให้ แข็งเฉยๆ
I guess I could give this a go.
แล้วก็รีบเปลี่ยนเอา น่ะ เราได้ทดลองใช้ Lisa
I knew it! There is a strong elemental energy coming from deep within this temple.
ว่าแล้วเชียวมีพลังงาน รุนแรงมาจากวิหารตรงนั้น จริงเหรอ
Paimon, are you able to float across?
ไพมอนบินข้ามไหวหรือเปล่า
Can't do much even if she does.
ไพมอนบอกบินไม่ไหวอะ
Good.
ไพมอนไม่ได้บินแบบไม่จำกัดได้เหรอ
Let's ride this wind current, shall we?
ไม่รู้ บินไปก่อน เราบินขึ้นอย่างนี้ได้ เฮ้ยเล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 ย มาอุ้ย ตัวโจมตีเวลาลงมาของ Lisa เท่จัง เปิดประตูละเปิดประตูใครแอบดู
Leave it to me.
ฟึบ Lisa มาช็อตไฟฟ้าเอ้ยอะไร over อะไร overload เหรอ
Hit.
นี่ overload คืออะไร
Huh?
มันเป็นสถานะใหม่เหรอ เปิดประตูแล้ว นี่ไงไอเสานี้รอบนี้น่า จะจุดได้ละพอ
It's an electro monument.
Lisa เป็นธาตุไฟฟ้าใช่ไหม
No wonder.
ฟึบ โคตรเท่
Let me try to activate it with
นี่จุดยังเหรอเท่ อ่ะเราเพิ่งจะทำเมื่อกี้เลยมันเพิ่งมาบอกเราเนาะ
bit of electro power. Stand back, sweeties.
จุดได้ละ เฮ้ยมีมอน มีมอน มีมอน ไม่มีเวลาแค่20 วิเองอ่ะจะทันไหมเนี่ย
Steady as stone.
ฟึบฟึบตีไม่โดนฟึบตีไม่ <laughs> ไปแบบทุลักทุเล ชก5 4 3โหไม่น่าทันแหละไม่นะ
Yep.
การท้าทายล้มเหลว การท้าทายล้มเหลวแล้ว โอเคแล้วไงต่อเนี่ย เรายังมีโอกาสใช่ไหม ได้กี่รอบก็ได้ รอบนี้เรารู้ pattern แล้วน่าจะไว
I must leave no stone unturned.
กางโล่ก่อนเลย
You're in for a little shock.
วึบนี่ สายฟ้า พอรู้ pattern แล้วมันง่ายจังเลย
Windblade!
ตายแล้วฟุบนี่ชนะ ใสๆเลย โอเคเปิดหีบ ได้อะไรมาไม่รู้ โอเคเมื่อกี้เราเก็บกล่องมาแล้วใช่ไหมแล้วก็ เดินทางกันต่อไม่เชิงเดินทางเรา นี่ไงเราใกล้ตรง สัญลักษณ์สีเหลืองแล้ว ใกล้เข้าถึงแล้วเฮ้ยมอนตรงนี้มันนี่ติดสถานะ ติดสถานะน้ำ เราแช่แข็งไม่ได้ชุบนี่ โยนตุ๊กตา ได้เวลาลองอันติพึ่ง
So sorry.
โคตรเท่ นี่ยิงลมรัวๆ
Free.
แช่แข็งอีกรอบ มาได้เวลาช็อตไฟฟ้า นี่ชาร์จอะไรไม่รู้ นี่ กดตีธรรมดาไอ้ตี
When it comes to wet enemies, I've got them covered.
ธรรมดาค้างนี่หว่าเมื่อกี้ โอเคกดรับของเก็บของ เก็บของให้หมดเอ้ยเก็บของไม่ทันเมื่อกี้ เดินมาก่อนได้ไงแล้ว เก็บ โอเค ไปต่อเลยดีกว่า ฟื้นปีนขึ้นไป
Oh, another wind current.
ติดอีก เอาชีวิต
Let's ride it up from here.
อ้าวผิดทางอีก เปิดจุด save แล้ว ไปกันต่อ ไปกันต่อ ข้างล่างมีอะไรอ่ะ ฮะ ตบไปเลย ฟึบ นี่ มี damage ด้วย จังหวะนี้ แช่แข็งเลย ยิงรัวๆ ยิงลม
You're in for a little shock.
นี่ช็อตไฟฟ้าเลยแต่มันเหมือนเป็นการแปะธาตุไงไม่รู้ นี่ตุ๊กตาไปเต้นดึกดัก <laughs> โคตรน่ารักเลย แต่มันโอ้กว่าจะระเบิด
Yeah, be gone!
ยิงลมชมวิว ไว้ไม่ใช่
Chain lightning can be set off between electrocharged opponents.
ไปยิงปุ๊บ
The electrical discharge caused by friction is only a little less shocking than love at first sight.
แช่ แข็ง จังหวะนี้ นี่ แปะสถานะไฟฟ้า เรียบร้อย ตายหมด ไป ด่านต่อไปเลย ตรงนี้มีอะไรอีก ไม่มีมอน แต่มีอะไรไม่รู้
Oh, you want to know about this gem?
ปุ๊บ อ้าว ไม่ทัน เอาไปแล้วเฮ้ย
You're kidding. You're seriously asking?
ล้อเล่นหรือเปล่า นี่ก็
This is a vision.
vision ยังไงล่ะ คืออะไร vision
It's used by the Chosen to draw on elemental powers.
สิ่งที่ดึงพลังธาตุออกมาได้
In terms of mysticism, I suppose you could call it a magical lightning rod.
อ๋อ ที่แต่ละตัวมี vision เอ๊ะ ไม่ใช่ แต่ละตัวมีพลังธาตุเพราะว่ามี vision เหรอ คืออะไรวะ <laughs> คืองงๆ กดเริ่ม มาแล้ว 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 ฮึบ ต้องให้ทุกอันมาพอดี ไปแล้วจู้ บินไปเลย ฟึบ จอดก่อน
What? You've never seen a vision? Just where exactly are you from?
โอเคมาอีกอันนึงอะ
Are you a hilichurl with some level of reasonable intelligence?
โดดขึ้นไป ไปเลยพี่ไปเลย
No, I doubt it.
เป็นเหมือน ลิฟต์
After all,
<laughs> เหมือนบันได
Hilichurls aren't exactly known for their smarts.
เลื่อนยังไงไม่รู้
And you're
มันเหมือนบันไดเลื่อน
more or less qualified to be a Magister's apprentice.
เลย นี่จบ dungeon สักที ได้เวลาตี
Break it, and we can head home and relax.
ปุ๊บ เรียบร้อย
<sighs> The thought of putting my feet up and relaxing has me all fired up.
การ ท้าทายสำเร็จ แรงผจญภัย7แล้ว
Dragon of the East, Lion of the South, Wolf of the North,
มังกรแห่งตะวัน ออกราชสีห์
Falcon of... They are the four winds of Mondstadt.
แห่งใต้อะไรไม่รู้
The Dragon of the East, Storm, though most in Mondstadt seem to have forgotten that and all, so now you know why Dvalin is only able to channel 3 of the four winds' power,
ดาเวลินเหรอ ดาเว ลินเป็นชื่อ มังกร เหรอ ดาเวลินคือมังกรเหรอ
because it has been consuming itself from the beginning.
ไม่รู้
Because of hatred, I presume.
Hatred?
มันเกลียดชัง
Hatred for Mondstadt.
เกลียดชัง มอนสเตด
Hatred drove it to become something more powerful than the wind itself.
But why would one of the four winds hate the city it was supposed to protect?
As a child of Mondstadt, here,
ใน ฐานะชาวบ้านเมืองมอนส เตด
take this.
เกิน100 ปีอะไม่เข้าใจ เอาเป็นว่าเราออกจาก dungeon เลยดีกว่า เอ้ย ได้รับ Primogem ใหม่ละ โอเคออกมาแล้ว
Hi, darling.
เฮ้ยอะไรอ่ะ อ้าว ฟ้าสดใสแล้ว ว้าว มีพายุละ โอเค เมืองกลับมาสงบสุข ได้ตัวละครใหม่เป็นลิ
Don't worry, darling.
ซ่า
I'll take very good care of you.
อ้าว แล้วถ้าอย่างนี้เราจะเอาตัวอะไรออกดีล่ะ
So,
กด เขาบอกให้กด ไม่เห็นกดได้เลย กด ไม่เห็นจะกดได้เลย อ่ะ กดได้ละ
It's finally done.
เฮ้ย ไพมอน
Well, all that leg.
ไพมอนพูดเยอะ
Want to go back and see how the knights are doing? But if you got anything more interesting to do, Paimon can come too.
กด
By the way, we obtained another Anemoculus in one of... We might come...
ตรงนี้มีอะไรสำคัญไหม คงไม่มีเนาะ เฮ้ย ปลดล็อกแล้ว ไปก่อน คนแปลกหน้าผู้มากับสายลมคุยสำเร็จแล้ว โอเค ได้อะไรมาเยอะแยะไม่รู้ ถ้าแรง8เราจะปลดล็อกอะไรมาไม่รู้ <laughs> ไม่เข้าใจ อ๋อ คือตอนนี้มันจะให้เราทำทุกอย่างเองใช่ไหม โอเค สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ